สืบนครบาลรวบหนุ่มนักตุ๋นแอบอ้างรู้จักบิ๊กตำรวจ หลอกว่าสามารถช่วยประกันตัวชาวจีนได้สูญเงินกว่า 1.1 ล้านบาท ตามนโยบายของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้ปราบปรามกลุ่มเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมที่กระทำความผิดทุกรูปแบบซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้สุจริต เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 พลตำรวจโทธิติ แสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และพลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนบชน.ได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการที่ 2 ดำเนินการจับกุมนายธนจิต มาลีบำรุง อายุ 27 ปี อยู่บ้านเลขที่ 130 หมู่ 2 ตำบลขามเปี้ย อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด นายธนจิตอายุ 26 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลแขวงพระนครเหนือที่ 645/2566 ลงวันที่เดือนธันวาคม 2566 ซึ่งต้องหากระทำความผิดฉ้อโกงจับกุมได้ที่บริเวณหน้าห้องเช่าพัฒนาการซอย 10/1 แขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร พฤติการเมื่อประมาณเดือนมีนาคม 2565 ผู้เสียหายชาวจีนได้รู้จักกับนายธนจิตผู้ต้องหาโดยมีเพื่อนเป็นผู้แนะนำให้รู้จัก ต่อมามีเพื่อนของผู้เสียหายซึ่งเป็นคนจีนได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการจับกุมในความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.3 คุมขัง ซึ่งผู้เสียหายมีความประสงค์ที่จะประกันตัวเพื่อนออกมาต่อสู้คดีทางนายธนจิตผู้ต้องหาอ้างว่าตนเองสามารถช่วยเหลือเรื่องประกันตัวได้ แล้วเสนอว่าพ่อของตนเป็นนายทหารตรีสนิทกับบิ๊กตำรวจสนิทกับรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ให้ความช่วยเหลือในเรื่องประกันตัวได้ และผู้เสียหายบอกนายธนจิตผู้ต้องหาว่ามีงบในการประกันตัวอยู่ที่ 500,000 บาท โดยเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2566 นายธนจิตผู้ต้องหาบอกให้ผู้เสียหายโอนเงินจำนวน 50,000 บาท ว่าเป็นค่าเลี้ยงอาหารผู้ใหญ่ เป็นรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ไปทานข้าวโดยผู้เสียหายให้เงินสดกับแฟนซึ่งเป็นคนไทย จากนั้นนำเงินไปเข้าบัญชีธนาคารทำการโอนให้กับนายธนจิตผู้ต้องหา โดยโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย ซึ่งบัญชีนายนิรันดร์ ซึ่งนายธนจิตผู้ต้องหาแจ้งว่าเป็นบัญชีของพ่อของนายธนจิตโดยบอกว่าบัญชีธนาคารกรุงไทยของตนเองกำลังปรับปรุงไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ ในวันเดียวกันกับนายธนจิตผู้ต้องหาแจ้งว่าให้โอนเงินมาให้ตนเองอีกจำนวน 42,600 บาท โดยให้โอนเงินเข้าบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งเป็นบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งบัญชีนายณภปกผู้เสียหายจึงให้แฟนโอนเงินอีกจำนวน 44,200 บาท ต่อมาเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2565 นายธนจิตบอกว่าต้องการเงินก่อนเป็นจำนวนเงิน 400,000 บาท ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้เสียหายได้ให้เงินนายธนจิตผู้ต้องหาไปแล้วเป็นเงินจำนวน 92,600 บาท เหลืออีกจำนวน 307,400 บาท จากนั้นจึงให้เพื่อนของเพื่อนช่วยโอนเงินไปให้นายธนจิตอีกจำนวน 307,400 บาท ต่อมาวันที่ 20 กันยายน 2565 นายธนจิตแจ้งว่า รองผู้บังคับการตม.3 พัทยาต้องการเงินอีกจำนวน 200,000 บาท ในการประกันตัว ถ้าไม่เช่นนั้นจะไม่ได้ประกันตัว ผู้เสียหายให้แฟนของเพื่อนทำการโอนเงินจำนวน 200,000 บาท ไปยังบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีนายนิรันดร์ แล้วนายธนจิตบอกว่าวันที่ 5 ตุลาคม 2565 ให้ไปรับตัวเพื่อนได้เลย ต่อมาเมื่อถึงวันที่ 5 ตุลาคม 2565 ก็ไม่สามารถประกันตัวได้อีก โดยนายธนจิตผู้ต้องหาอ้างว่าผู้บังคับการตม.3 ต้องการเงินเพิ่มเป็นเงินจำนวน 400,000 บาท จึงนัดหมายให้ส่งเงินกันในวันที่ 7 ตุลาคม 2565 ถ้าให้เงินอีกจำนวน 400,000 บาท โดยนัดหมายส่งมอบเงินกันที่ห้างเดอะสตรีทรัชดา และในวันที่ 8 ตุลาคม 2565 ก็สามารถประกันตัวออกมาได้เลย ต่อมาวันที่ 7 ตุลาคม 2565 ได้นำเงินสดจำนวน 400,000 บาท ไปมอบให้กับนายธนจิตผู้ต้องหากับพวกอีก2คนที่ห้างเดอะสตรีทรัชดา ต่อมาเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2565 ก็ยังไม่สามารถประกันตัวเพื่อนได้อีกเลย โดยบอกว่าผู้บังคับการตม.3 ต้องการเงินอีกจำนวน 600,000 บาท รวมเป็นเงินจำนวน 1 ล้านบาท แต่ผู้เสียหายไม่ตกลงด้วย จากนั้นนายธนจิตผู้ต้องหายังอ้างอีกว่าจะหาผู้ใหญ่คนอื่นมาช่วย โดยอ้างว่าเป็นสจ.เป็นเจ้าของเกาะสีชัง ให้เงินอีกจำนวน 50,000 บาท เพื่อไปเลี้ยงข้าวผู้ใหญ่ อีกต่อมาเมื่อถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2565 จึงโอนเงินจำนวน 50,000 บาท ไปให้นายธนจิตผู้ต้องหา ต่อมาวันที่ 24 ตุลาคม 2565 นายธนจิตผู้ต้องหาได้โทรศัพท์มาบอกว่าต้องการเงินอีกจำนวน 30,000 บาท ไปเลี้ยงข้าวผู้บังคับการตม.3 จึงให้แฟนของเพื่อนทำการโอนเงินให้กับนายธนจิต ผู้ต้องหาจากนั้นนายธนจิตผู้ต้องหายังบอกผู้เสียหายอีกว่าสจ.ต้องการเงินอีกจำนวน 500,000 บาท แต่ผู้เสียหายไม่ยอม นายธนจิตผู้ต้องหาจึงบอกว่าจะหาทนายความไปดำเนินการให้ โดยต้องจ่ายค่าจ้างให้กับทนายความเป็นเงินจำนวน 70,000 บาท โดยได้ทำการโอนเงินจำนวน 70,000 บาทไปยังบัญชีธนาคารของนายธนจิต แต่ก็ไม่ได้ประกันตัวทำให้เกิดความสงสัยว่า พ่อของนายธนจิตผู้ต้องหาที่ชื่อนิรันดร์ทำไมไม่มียศพลตรีเมื่อโอนเงินให้บัญชีพ่อของนายธนจิตผู้ต้องหา และต่อมาได้โทรติดต่อนายธนจิตผู้ต้องหาก็ไม่ค่อยจะรับสายบ่ายเบี่ยงเรื่อยมา แต่ติดธุระจนถึงเมื่อวันที่ 28 เมษายน จึงเชื่อว่าถูกหลอกลวง รวมเป็นเงินทั้งหมดได้ถูกหลอกลวงให้โอนเงินเป็นจำนวนเงิน 1,150,000 บาท จึงได้มาแจ้งความร้องทุกข์มอบคดีต่อพนักงานสอบสวน ให้ดำเนินคดีกับนายธนจิตผู้ต้องหากับพวกตามกฎหมายให้ถึงที่สุดต่อไป ในชั้นจับกุมผู้ต้องหานายธนจิตรับสารภาพว่ารู้จักเพื่อนของผู้ต้องหาจริง และอ้างว่ารู้จักกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่และอ้างเพิ่มเติมว่าพ่อของตนเป็นนายทหารยศพลตรี สามารถให้ความช่วยเหลือได้ประกันตัว ผู้ต้องหาชาวจีนที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.จับไปให้ออกมาได้ จากนั้นมีการออกอุบายให้โอนเงินผ่านนายนิรันดร์บิดาจำนวนหลายแสนบาท และอีกจำนวนหลายก้อน แม้กระทั่งเงินสดที่อ้างว่านำไปเลี้ยงข้าวผู้ใหญ่ ซึ่งตนนำไปใช้ส่วนตัว และไม่ติดต่อผู้เสียหายเพราะตนได้หลบหนีไปอยู่ต่างจังหวัด จนตัวเองกลับมาทำงานที่กรุงเทพมหานครได้เพียง 2 เดือน ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาลจับกุมได้ และจากการสอบถามพบว่าพ่อของผู้ต้องหาทำงานเชียร์แขกในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ไม่ได้เป็นทหารตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใด จากนั้นได้นำตัวส่งสน.ห้วยขวางดำเนินการต่อไป พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธีร์กล่าวว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐไม่มีนโยบายการช่วยเหลือผู้ต้องหาในทางคดีอาญาในทุกคดี อย่าหลงเชื่อบุคคลที่แอบอ้างว่ารู้จักบิ๊กตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐ หรือนักการเมืองใหญ่โต ดังที่ปรากฏตามหน้าข่าวปัจจุบันว่าสามารถให้การช่วยเหลือในคดีต่างๆได้ โดยต้องใช้เงินในการวิ่งเต้นต่างๆ ขอให้ท่านมีสติ ต่อสู้ไปตามกระบวนการทางกฎหมาย สุดท้าย หากท่านพบการกระทำผิดในลักษณะดังกล่าว ให้รีบโทรแจ้งเรื่องร้องเรียนที่เบอร์ 1599 สายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจใกล้บ้านของท่าน PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินแปลงนี้โฉนดครุฑแดง 9 ไร่ 3 งาน 31 ตารางวา เหมาะสำหรับทำการเกษตร ปลูกข้าวหรือทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ที่ตรงนี้ติดกับฝายน้ำที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และห่างจากถนนราดยางถนนดำเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับ